สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูตำหมึกสายกระเฉด เมนูนี้เจ๊บอกเลยว่าหมึกลวกให้กรอบกำลังดี เคล้ากับน้ำส้มตำรสแซ่บหอมน้ำปลาร้านัวๆ เมนูยำแซ่บๆต้องจัดเมนูนี้เลยค่ะ กินหมึกอย่างเดียวก็ว่าแซ่บแล้ว ยิ่งเคล้าอยู่กับน้ำปลาร้ายั่วๆยิ่งฟินเข้าไปใหญ่เลยล่ะ ผักกระเฉดลวกกำลังดีไม่ให้นิ่มหรือแข็งจนเกินไปทำเป็นเมนูกับแกล้มแซ่บแน่นอนค่ะ ใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลย ขั้นตอนแรกตั้งหม้อใส่น้ำรอให้ร้อน จากนั้นใส่หมึกลงไปลวกค่ะ คนไปมาเพื่อให้สุกอย่างทั่วถึงกัน เมื่อหนวดหมึกเริ่มตึงและสุกสักหน่อยก็ใช้ได้แล้วล่ะค่ะ ค่อยๆตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปต้มน้ำให้ร้อน เมื่อน้ำร้อนดีแล้วใส่ผักกระเฉดลงไปได้เลย ค่อยๆกดให้ผักกระเฉดถูกน้ำอย่างทั่วกัน ลวกไม่ต้องนานนะคะ ต่อไปมาตำกันค่ะ ใส่กระเทียมไทยลงในครกตามด้วยพริกแห้ง พริกแดงจินดา โขลกส่วนผสมให้พอแหลกได้เลย เมื่อแหลกได้ที่แล้วใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำปลาร้า น้ำมะนาว โขลกส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่มะเขือเทศ มะเขือเครือ โขลกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วใส่ผักกระเฉดที่ลวกไว้ ตามด้วยหมึกสายค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยเด้อ สีสันแซ่บซีดน้ำลายสอมาก เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเคล้าจนเข้ากันดีแล้วเตรียมเสิร์ฟกันได้เลย เทลงถาดแบบนี้สีสันคือแซ่บมากทุกคน กินกันได้ทั้งบ้าน แซ่บยั่วกันเลยล่ะค่ะ เอาล่ะ เท่านี้ก็พร้อมไปจัดเสิร์ฟกันเลย พร้อมแซ่บเด้อเมนูตำหมึกสายกระเฉด สีสันแซ่บๆแบบนี้บอกเลยว่ารสชาติไม่เคยแผ่วเลยค่ะ กับแกล้มรัดๆกินกันได้ทั้งบ้านแบบนี้ต้องจดสูตรทำตามเจกันแล้วนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ